สวัสดีครับติเต๋าครับขอครัทวันนี้เป็นไงบ้างขามาร่วมงานกาดแซีนี่เนาะโอ้โหวันนี้คือเอาจริงสนุกมากๆเลยเพราะว่าใช่ก็คือมีทั้งกิจกรรมกับพี่ๆขับครับมีทั้งทำของ DIY ด้วย่ทำอะไรกันบ้างวันนี้วันนี้ทำที่ใส่กาดครับเป็นที่ใส่กาดไอคิลิกแล้วก็ทำสร้อยข้อมือสร้อยลูกปัดใชเป็นไงบ้างวันเจอแฟนแฟนวันเจอกัแฟน อ๋อใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เจอเรื่อยๆเลยครับอืมก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เจอทุกคนแบบรู้สึกว่าได้เอนเนอรี่ดีๆกลับไปด้วยใช่รู้สึกแบบอบอุ่นทุกครั้งที่ได้เจอพี่ๆใช่เราเจอแล้วเราสองคนก็เจอกันตลอดด้วยใช่ใช่เป็นไงบ้างเจอกันทุกวันอ่าเจอทุกวันเป็นไงบ้างใช่ว่าก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะอุ้ยหม่ยถึงไม่ยถึงรวมถึงแฟนๆด้วยใช่ แบบสิ่งที่ดีใช่ครับชอบครับชอบอะไรอ๋อชอบชอบเจอแฟนออโอเคอ่ะังานของเราน่อยดีกว่างบ้า้แต่ประกาศไปแล้วว่าดวนมาแน่นอนอุ้ยก็คือตอนนี้เรากำลังกำลังเวิก็อบกันอยู่อ่าเป็นแบบเป็นแบบูพื้นฐานพูพื้นฐานใช่ครับเพื่อจะ ครับแต่เอาเอาจริงเอาจริงถ้าพูดพูดความรู้สึกก่อนเปิดกล้องเนี่ยยังไม่บวงสวงเลยนะแต่ว่าก่อนเปิดกล้องเนี่ยคือตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแหละใช่ก็ทำลายแบบอะไรบางย่างว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเวิร์กช็อปแล้วจะหนึ่งสองสามสี่ใดๆก็อันนีก็ต้อทำลน์ปหรือย,รยังยังน่าจะยังไม่ได้บอก <S <S ใช่ก็ต้องรอดูว่าใครจะแจ้งยังไงใช่ปีนี้ใช่ดูแน่นอนปีนี้เปิดกล้องแน่นอน อันอันนี้อันนี้ยังยังยังไม่แน่ใจเลยครับนไม่แน่ใจแต่ว่าคนเริ่มเอาแบบไพลอดเริ่มเอาทีจยายมาแบบกันแล้วนะว่าแบบโอ้ยเขาหล่อมากอ๋อใช่ไหมเห็นเห็นอยู่เหมือนกันเราก็ตามส่องอยู่ตลอดจริงเห็นก็แบบดีใจนะที่แบบคนแบบไปดูไปดูนิยายตามไปอ่านนิยายตามหลังใจแบบ คนเขียนนิยายเขาก็เนี่ยเขาดีอยู่แล้วอไรเงี้ยแล้วพอเราไปได้เล่นเรื่องนิย่ยเรื่องเรื่องนี้แล้วพอคนก็ไปตามเพิ่มอีกเราก็แบบดีใจใช่แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับสำหรับการรออ่านบทอืมครับใช่น่ารักน่ารักให้เขาบอกว่ามันจะได้เห็นกับวนุมของเราสองคนแบบว่าความน่ารักมากขึ้นอ่าใช่ก็ต้องรอติดตามเลยแต่ก็ก่อนมาหนึ่งสองสาม จริงฮะแต่ว่าต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยก็ต้องแบบขอบคุณพี่ๆแฟนๆที่แบบเขาคอยให้กําลังใจด้วยแล้วก็คอยแบบไปตามอ่านนิยายมากขึ้นเลยแบบนี้ใช่ติดตามเรื่องราวอะไรแบบนี้ผมก็เห็นๆทั้งแบบทั้งแฟนนิยายก็มามาดูเรามากขึ้นแล้วก็แฟนๆของพวกเราก็ไปอ่านนิยายเหมือนกันอืมครับพวกนี้ใจมากเลยปกติวันนี้นะฮะก็คือพวกเราก็รอรอดูบทแล้วว่าของจริงๆของจริงจะเป็นยังไงใช่เราจะกดดันไหม ด้ความแบบว่าพอแบบใครเราบอกไปแล,ล้วมันดีแล้วคุณแบบชอบมากแล้วมารอดูอะไรออ่างเงี้ยก,กดดันไหมบบเรื่อองคนนอกก็มาได้เยอะๆด้วยก็คงกดดันนะเพราะว่า<ๆ>แต่ว่าราว่าแบบเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดใช่เพื่อให้มันดีขึ้น่าเดิมใชม่เราก็จะตั้ง,งใจทาเ<ๆ>วิร์กช็อปให้ดีๆเนาะใช่ก็อยากอยากให้มันนอนดีที่สุดใช่ครับมีกังวลเรื่องอะไรบ้างกังวลเรื่องอะไรก็ไมตอนนี้อย่างนะครับตอนนี้ยัง อยงแค่รู้สึกว่าอยากทำให้ดีเฉยใช่ใช่ครับใช่แต่จะไม่มีโปรเจกต์อะไรมาแทรกก่อนใช่ไหมหมายความว่าแบบเพลงเพลงอะไรพวกนี้อันนี้ไม่ไม่แน่ใจใช่ใช่ครับเหมือนจะไม่มีนะจะแน่ใจใอ้นี่ะอคืออันนี้ถือว่ามันมันแบบติว่ามันคือตอนไหนยังไม่เราอยากกลับไหมอ่า บ่อยนะดพี่เห็นเราเต้นบ่อยมากแล้วเอนไปถึงทาอะไรหรอครับแบบร้องเพลงอ๋อร้องเพลง้องที่จริงร้องร้องเพลงเราก็ได้ร้องเพลงตามอีเวนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วถามว่าอยากทำก็อยากทำครับแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเบื้องบนเอาจริงในที่พี่อออชครับที่พี่อ้อชอยอดยอดที่ออกเลยใช่ใช่แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเอาจริงเหมือนที่พูดไปคือตอนนี้คนที่เริ่มโปรเจกต์แล้วอะที่ประกาศเงา คือตอนนี้มีอยู่แค่2คนไม่ต้องไม่ต้องพี่แมวเดิมอ้าวอันนี้คือคู่จริงๆคือคู่ดำเนินการมีแค่พี่ออฟพี่ก้าอุ๊ยพี่ออชพี่กอไก่เออแต่ว่าก็ที่จริงเราก็รู้เบมเบอร์มาอีกคนนึงใครเอ่ยตัวย่อ NK อ็นเคอ้าแถวนี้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 ใช่คือเอาเอาจริงก็ต้องเอาจริงทุกคนต้องรอติดตามเลยว่าเนี่ยมีใครบ้างแต่ว่าคือพวกเราสองคนไม่รู้จริงๆเนาะ เรายังไม่รู้ไงเราไม่รู้เพราะว่าแบบเอาเป็นว่าที่จะถามทุกครั้งที่เจอแต่พอเราอ๋อได้เลยอ๋อโอเคครับตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยทุกคนน่าจะช็อกอยู่จริงเพราะว่าจริงมันแอบสปอยคือคือเมมเบอร์อะเราไม่รู้แต่เราช็อกเลยอ๋อคือคือเราไม่รู้ว่าว่ามีใครบ้างแต่ว่าเรารีบมาเหมือนกันแบบมีคนบอกมาอีกทีว่าเมมเบอร์อ่ะก็คือรู้แล้วจะจะตกใจมากเลยไม่คือเอางี้ดีคือคือเอางี้ดีกว่าตีจะบอกเลยว่าคือเรื่องเนี่ย เราไม่ได้เราไม่ได้คำเราไม่ได้รู้จากใครเลยแต่คือมันเป็นเหมือนแบบคนได้ค่เขาก็เดากันเอาเองว่าจะเป็นใครซึ่งเจ้าตัวอาจจะรู้แล้วทุกวันนี้เราเดาถ้าไม่ใช่อชอกอนพเราคิดว่าใครมีความเป็นไปได้หลายคนเลยนะเ,เช่นเช่นเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่าง,างเช่นเจนสามเนี่ยก็แบบพี่เฟิร์ส ที่เพิ่งออกเพลงไปนะครับก็ทุกคนก็ติดตามกันนะครับ first love ครับมาฟังกันได้เลยฮะนี่ก็เป็นได้ตันนั้นเขาจอมแล้วเขาบอกเขาดูเขาว่าแน่นอนเอ้าวอ๋ออันเนี้ยอาจจะเป็นสับขาหลอกของพี่เฟิร์สสับขาแล้วก็อีกสองคนที่เป็นไปได้คือพี่ก้องพี่โทพี่ก้องพี่โทนี่เนี่ยเขาก็เขาฟีดซุ่มซุ่มสอบเรียนเต้นนะเรียนเต้นนะใช่ครับจะเปิดตัวมาแบบเออทุกคนอาจจะอุนยนี่ไงครบแล้วพอดีเลยออชกนกฟว แล้วก็กทมกูอแล้วกทมทมกทมกถึงคุณทมครกมเฮ้ยรูะวที่พูดออกมานี่ยก็คือตอบได้เลยอ้าวแมอนอ้าวจริงจริงเอาตีว่าอันนี้คือไม่ไดม่ได้แบบนอกเรื่องเลยนะแต่ว่าติว่าจริงจริง อาจจะมีแค่สามคนแต่จริงจรงนอกเปลือกอยู่ด้วยจริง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 ไม่แค่สามคนเพราะว่าเงาอ่ะคือวางซ้อนสองอันเนี่ยครับใช่แคือมันมีแค่สามคนหนึ่งคนเท่ากับสองคนเหรอเป็นการสับขาลอกการแบบเป็นแสงสะท้อนเฉยๆเพราะวันไล์อัพวันนั้นถ้าจำไม่ผิดพี่อัลชันไม่ได้บอกจำนวนว่ามีกี่คนให้เงาแค่ขึ้นเงาเฉยๆอ๋อใช่ไหมล่ะจริงมันเป็นการตลาดของดอมดอ ต่อยอางอต่อกว่าจะไงต่ออะไรนะครับต่อต่อกับปอต่อต่อกับปอว่าคือจริงๆแล้วอ่ะทุกคนที่ปอเขาเป็นแบบเขาบอยกรุ๊ปเอ่าเป็นบอยกรุ๊ปมาก่อนเป็นแบบเป็นความฝันเป็นความที่เขาชื่นชอบด้วยเราแบบจะไปด้วยกันกับเขาเดินทางเดินไปด้วยกันหรือเปล่าก็ถ้าก็ถ้ามีโอกาสกเดินทางไปด้วยกันได้ครับแต่ก็คือ แต่ถ้าเขาไปคนเดียวเราก็สนับสนุนแหละเหมายถึงว่าไปทานบอยแบนด์เราก็ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริงๆไงแต่เราชอบมันเราชอบมันเวลาเราได้ขึ้นสเตจกับเขาอ่ะแต่ถ้าเวลาสเตจคู่มันอะคือชอบมากเลยเพราะว่าเราเห็นสีแบบมีความสุขใช่ว่ามีความสุขที่ได้ขึ้นสเตจหรือว่าได้ทํากับพี่บอทั้งสองอย่างเออเดี๋ยวนี้เขาไม่มีเขินนะไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันก็มันก็มีความสุขที่แบบว่าได้ได้เต้นกับพี่แล้วก็ ได้โชว์ความสามารถให้พี่พี่แฟนๆใช่ต้องไปบ้างครั้ขึ้นสูงของเขาที่เขาแบบว่าได้แบบว่าเพจต่อมาคนนึงอุ้ยชอบมากเลยชอบตีเวลาเพอร์ฟอร์มากเลยเวลาอย่างอย่างตอนตอนแฟนไม่กี้เมือนฟ้าพี่ชอบโชว์เดี่ยวตีด้วยเหมือนกันเออใช่เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่ตัวอะไรมานะคะตัวอะไรตอนโชว์เพลงคุย,คยแกยแล้งเห่าแอนลาสครับวุ้ยยากมาก บบใช่แต่คือตอนนั้นเอาอัหนูตายก็อ่านกดดันเพราะว่าเขาเต้นเก่งไงออแล้วเราไปเอาเองเขาไมใาชา่ซ้อมนานนะซ้อมนานหุยนานอยู่นะ <c oughs> กำลังต่อกำลังต่อตอ้อมซ้อมนานห <c oughs> มายถึงว่ามีระยะเวลาในการซ้อมที่แบบค่ายให้เวลาไปซ้อมเนี่ยเยอะอยู <c oughs> ่ครับเยอะ ให้เวลาเยอะแล้วเราซ้อมเยอะเราซ้อมเยอะเราซ้อมเยอะเพราะเราก็เราต้องแบ่งนาทีไปซ้อมด้วยแล้วก็ทํางานด้วยแต่ชอบนะเออชอบยังไงไหนเล่าชอบชอบเหมือนกันไม่ชอบชอบชอบเพลงชอบเพลงชอบเพลงเป็นตัแทนไหนซิไหนที่เีควมื่อกีนี่เขาพูดว่าชอบฟุ๊กทีาเป็นผีในห้องอะไรนะผีในห้องเหรอ ไม่หมายถึงว่าชอบเพลงเด,พเ,พเ,เดียวเหมือนกันเพราะเพีงเดียวเหมือนกันไม่พี่รู้สึกว่ามันแบบมันกลมมันมันมันพอดีอ,ะอ่ะเออนี่ก็ชอบอชอบเพลงเดียวพี่ปอมง,งั้น,อ,น <c oughs> อะไรเ <c oughs> ขาเป็นชอบเพลงเดียวพี่ปอมงั้นเลยเขาพี่ปอบเพลง talking to the moon ครับไหนบอกเขาเป็นที่ว่าร้องยากหรือเปล่าอุ้ยเอาจริงเป็นเพลงสากลแรกเลยที่ปอบ ขึ้นเวทีคนเดียวเฮ้ยใช่ถือว่าใช้ได้ถือว่าเก่งเปการลองอะไรใหม่ใหม่ใช่อะไรใหม่ใอ๋ออะไรบอกเปลี่ยนอะไรบอกเคยชมน้องอย่างว่าคือแบบว่าบอกว่าชอบแบบโทัว์เดี่ยวเท่าเฮ้ยผมชมตลอดใช่ไหมชมตลอดบอกเฮ้ยแบบอย่างเช่นรอบรันทูแล้วแบบเราก็ขึ้นไปก่อนใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ดีนะแบบพี่ว่าดีเลยอ๋ออือใช่แล้วถ้าออของพี่ปอล่ะฮะ แต่เขาคือเอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยชมเขาตอนเ,าเขาเลันถูกแต่ค,คือแค่บอกว่าพี่ปอดทำได้อใจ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 เราพารทเพลงคู่ล่ะพารทเพลงคู<า>่โห<า>เอาจริงอันนี้พาร์ทเพลงคู่เอาจริงอันนี้แบบพูดจากใจจริงเลยะคือบอกว่าตอนวันแรกสองวันแรกที่รับท่าคือตีแบบนี้เลยตีแบบ โอ้ยทำไมท่าเต้นแบบเยอะมากทำไมแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยคือแบบมันอาจจะเกินกําลังเราไปหรือเป,เปล่าตอนแรกคิดแต่แบบว่าคิดไปคิดมาเฮ้ยเพีงคู่ก็ท่าเต้นก็ย่างอยู่ใช่ใช่แต่พอซ้อมไปสัมภาษณ์ก็เต้นได้อช่ออมีหลายหลายคนชมว่าคือแบบเมือนแบบเก่งขึ้นหมายถึงว่าให้สัมภาษณ์อ,อะไรนะพูดอะไรพวกนี้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหที่ฟีดแบ็กร้ไหมคือจากแต่ก่อนที่เป็นแบบเด็กที่อายเวลาเรียนกูก็จะแบบไม่พูดอะไรเงี้ มไม่แต่แต่ตอนตอนแรกๆคือกลัวไงคือกูอบกแบบพูดกูกูพูดผิดกูพูดผิด,ด,ดใช่แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องกล้าพูดแหละเพราะว่า<ม>ถ้าสมมุติว่าเราอยู่กับพี่ปอสองคนคือเมื่อก่อนออกงานทีก็จะมีประมาณ9คน<ม><ม>ก็แบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยออกกับพี่พี่เจนสานแต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนก็เริ่มแบบมีพาร์ทเนอร์ปของตัวเองแล้วใช แล้วพอเรามีพี่ปอบกัเราต้องแบบช่วยกันสองคนใช่เพราะว่าเราก็ถือว่าพูดน้อยแต่ก็พูดใช่แต่หรือที่สุดของเขาเก่งฉันเลยนะจริงครับเพราะว่าสุภติพูดเก่งขึ้นเยอะเลยพูดเก่งเนี่ยคือพูดเก่งเนี่ยคือได้เนื้อหาเลยบอกเลได้ได้ได้ตีได้ได้อยู่ได้ได้อยู่แต่ว่าเขาก็แบบว่ามีแบบเขาก็มองแง่เก่งเนาะคือเวลาเขาว่าเขาแง่เขาก็มองแง่กับแค่ปอบคนเดียวปะโอ้อันนี้ไม่รู้แล้วเขามองแง่ไหมเวลาอยู่กับสองคนเนาะ ก็มีบ้าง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 แต่เวลาที่ไม่มีพี่ต่อที่นอนแง่กว่าป่ะก็ไม่เรียกงอเลยขี้อ้อนดีกว่าเฮ้ยใช่ไหมไม่ไม่ก็ไม่ได้งอแงคืออยากเล่นกับคนรอบตัวคือตีคือตีไม่ชอบแบบบรรยากาศที่แบบทุกคนมอแต่นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วแบบเงียบอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรแบบอยู่ก็ไม่เสียงได้มาอะไรเงี้ยบางทีก็แบบว่า อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ยกตัวอย่างนะอันนี้อันนี้จริงๆต,ต,ตลอดใช่ครับมันเสียงอะไรมันคือเสียงนั่นแหละไม่รู้มาคือแบบมันมันเหงาอะครับมันเหงาก็เราอยากเป็นแมวที่อะแบบพูดขึ้นมาบางทีเป็นเสียงอะไรไม่รู้หรอบางคนก็จะแบบหันมาปึ๊บท่านเสียงทำไมอะ <c oughs> พอเขารับพอเขารับ,อบแอคชั่นเราเสร็จปุ๊บอะเรารีแอคชั่นกลับเลยปึ๊บอ้าวสวัสดีครับแล้วก็เป็นเล่นแบบนี้เลย อว่าใช่มค oh. nah. ือบบต้องงงเขาเรียกอะไรนะอ้อนอันนี oh nice ้ค like yeah. ืออ้อนเหรอเนอันนี้อ้อนบ่างตีเวลาเยียบเอยู่มันไม่ได้มาเราอยากจะอ้อนคือเราอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอ๋อใช่แต่ว่าตีก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยครับมาว่าอเพราะว่ีคือ่าเป็นการง้เ๋นคือนอี่คืออ้อนใช่ไหมเออมันคืออยากอยากให้สนใจอ๋อ ท้องตาจะเศร้าเลยใช่ครับแล้วได้ผลไหมเวลาเราอ้อนอย่างเงี้ยได้ผลไหมอยากให้สดใจได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างมีอะไรที่แบบไม่ได้ผลบ้างคือพี่ปออาจจะไม่รู้ไงใช่เขาก็เขาคิด่เราทาเล่นไงแต่จริงๆแล้วเราจริงใช่ดึงกาทำจริงคือตั้งใจทำนต่คือมันขึ้นมาเองอ่ะคือหมายถึงว่าแบบเวลาอยากทำก็ทำ เราอยากให้เขาเป็นนะแบบเราอยากอ้อนเขาด้วยวิธีการอย่างเงี้ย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 มาแล้วเราอยากอ้อนเขาทำอะไรไม่ใช่เราคือติดคือเป็นการบอกสัญญาณว่าเราจะเข้าไปเล่นด้วยแหละก็เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมแล้วเป็น energy ที่แบบรื้มแหละตีหรือเบลฮะตีครับตีตีเองครับมีแบบให้สัญญาณก่อนด้วยว่าเสียบนี้มาคือเพือจะเข้าไปอ้อนเธอนะใช่อันนี้คืออาจจะเป็นแบบอาจจะไม่ใช่แค่พี่ปอแต่ว่าทุกคนรอบตัวต้องเตรียมตัวละ ือเพราะว่าตื่นแล้วเลยเริ่มแล้วอ๋อใช่แต่ถ้าถ้าถ้าหมดยังไม่ตื่นก็จะก็จะแอคกว่าหน่อยแบบก็ขึ้นบางอาทิตย์หรือเปล่าเออออมกนนบ่ยยาเละุ้ยแบบถ้าอันนี้คือการต้อนเนี่ยอ๋อบ่อยบ่อยอ,อ,อยู่อ่ะอบ่อยอยู่ <c oughs> <c oughs> ถ้าถ้าอย่างนี้เลยว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการส่งสัญญาณไปบอกเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนกับที่เราพ่อพอไปหาตอนสงการก็เหมือนกันใช่ไหมอ๋ออันอันอันนี้บอกพอไปอยู่ๆวันนั้นะตี๋อาบน้ำแล้วเสร็จเพราะว่าวันนั้นตี๋ไปกินข้าวตอนเย็นแล้วเตี๋แบบกำลังแบบอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จเนี่ยก็กำลังวาง อยู่ๆพี่ปอโทรมาแล้วก็หัวเราะฮ่าห้าห้าห้าทพี่ปอเป็นอะไรอ่ะแล้วก็แบบผมแบบไม่ได้ไม่ได้เซ็ตอ่ะเป็นแบบลุกแบบเนเชอรัลอ่ะเขาเลยเาเสยผมแล้วเข้าไปดีดีเขาก็เสยผมแล้วเข้าไปแล้เขาพูดว่าไม่มีอะไรโทรหาเฉยแบบจะถามว่าส่งการเล่นไหนอยู่ที่ไหนอะไรอ่าเงี้ยแล้วแล้วก็อ๋อก็ว่าโทรมาเบียดเลยโทรมาแล้วหัวเราะกันดับแรกมา กบเกือร์บอกแบบว่ารู้สึกผิดใช่ไหมที่พิมพ์โนเดียวใช่ไหมโตว์ดีโอคอมอ่ะอ่าคือนั้นความสัมพันธ์คือมันยังไงอยู่อยู่โตฮานอนอ๋อคือแบบผมแบบก็ไปต่างจังหวัดกับครอบครัวเออแล้วก็หาายยใช่แล้วก็ตี่ก็อยู่กรุงเทพใช่กรุงเทพนอนดูหนังนอนแต่บอกไว้แล้วใช่ไหมบอกไว้ก่อนแล้วว่าสงกรามนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยอ๋อใช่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 แล้วก็ก็คือเห็นต่อลูปแบบ เห็นตีแบบเวอร์ชั่นแบบตอนนั้นตีดูเด็กมากเลยเด็กแบบเหมือนเด็กมัธยมอ่ะไม่มันเป็นเพิ่งตัดผมหรือเปล่าอ๋อเออใช่เพราะแบบตัดผมแล้วก็งนั้นพอดีตีก็บอกว่าตอนแรกพี่แคปก่อนเลยยังไม่ได้บอกตีแล้วตีก็ค่อยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยแคปน้อตีไปทาครีมทานู่นนี่เดี๋ยวไปทากันแดดทาอะไรทากันแออกข้างเออไมต้องนเย็นนี่นะขังน้ำตอนเย็นกันแดด ใช่เพราะว่าเพราะว่าแบบแสงแดดมันแรงไงใช่กำลังจะเข้าเลยว่าอย่าลืมนะครับเราทากันแดดแล้วมันมีอีกดื่ผลิตภัณฑ์หนึ่งคือเราตัวรีสันคือกอกใส่ปากได้เลยกอกใส่ปากได้เลยได้ทั้งภายนอกทั้งภายในเลยใช่เออทุกคนก็อย่าลืมโอเคอ่ะไมกต่อแล้วก็อ๋อเออแล้วก็บางรูปคือพี่ก็เลือก เรื่องรูที่แบบครีมไม่เลอะหน้าเพราะอันอื่นก <uh ็เลอะหน้าบ้างเลอะผมบ้างไงถอดมมมาันก็ใช่เขาก็กลัวเราเหงาหรือเปล่าแล้รูปไว้ทำไมคะรับรูปไว้ทำไมเอออ๋อเออเออรับไปให้แชร์ให้คนอื่นดูนะเพราะผมตอนนั้นก็ลงในลงในเอ็กซ์ไปใช่ทำไปกี่รูปลงหกรูปเนี่ยวันที่ห้าวครับโอ้โหใช่แล้วก็หลังจากวันนั้นก็ไป เรานำดำหัว<ช>พี่อชอชแต่แต่ว<ช>่าคืออันนี้คือนัดกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะทันเพ<ช>ราะ<ช>ว่าพี่บอกว่าเออแบบอาจจะอาจจะกลับต่างจังหวัดวันไหน,นไม่รู้เดี๋ยวทักไปอีกทีหนึง่งประมาณนั้นเลยครับคือเราก็แค่อยากจะแบบเหมือนโทรไปถามะอะไรเงี้ยอกเขาเหงาใช่ไม่ไไปเที่ยวอะไรอย่เงี้ยถ้าเขาไปเที่ยวกับแก๊งๆกันนั้นอาจจะ บินกลับมาเลยอ๋จะกลับมาเลยจะขับรถกลับมาเลยแน่นอนใช่แต่ว่าคือผมกับตีอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นน้ำมาทั้งคู่เลยคนอยู่แล้วทุกคู่พูดแบบนี้ไปเลยนะวที่สำคัญประสบการณ์ครั้งนี้คือไม่ชอบออกไปเล่นน้ำอ๋อคือเอาเอาจริงๆแล้วด้วยความที่ด้วยความที่ตอนตอนเด็กเราเคยเล่นตอนมัธยมต้นเนอะแล้วแบบพอด้วยสถานการณ์โควิดตอนนั้นแบบม .3 ม .4 ม .5 ม .6 อะไรเงี้ยมันไม่ได้เล่นแบบ มันไม่เล่นมันไม่ได้เล่นแบบนานมากครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เราไม่เล่นนานแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกเราชินกับเทศกาลนี้ใช่แล้วแบบใช่เลยแบบแล้วเราไม่ได้เล่นอีกเลยหลังจากนั้นแต่ว่าก็ครัปีหน้ามีดูมันซากใช่เราจะได้เล่นเพิเพราะมีอ่แต่ก็แล้วเราเห็นคลิปเขาออกมากันแล้วยังไงบ้างเรารู้สึกอยากเรียกพี่ป๋อกลับมาเลยไหมก็เพราะมันสนุกสนุกการเขาสนุกการกั มีบ้าง dreaming. อา่ะมีบ้างมีแบบนิดนึงแต่ว่ารู้ไงว่าเขาอยู่แต่จังหวัดเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยแบบเล่นน้ําอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปอเป็นคนที่แบบแพ้น้าเป็นคนแบบถ้าแบบเป็นน้ําแบบอ๋อใช่ใช่เป็นฟูนเป็นน้ำเลยเขาจะแบบหดขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าคลิปส่งการที่ออกออกมานี่ก็อืมอันนี้ไม่เอ่ยชื่อดีกว่า อ๋อสายตัวย่อสายตัวย่อคือเอาคนใกล้ตัวก่อนเลยตอนนี้คือทอมอทอมกอทอมกอคืออืมก็ไปดูเอาเองดีกว่าคือมันมันก็มันคือวันนั้นมันเต็มโซเชียลอยู่แล้วทุกคนน่าจะเห็นอยู่คือจริงก็แอปฮอปนะแอปฮอปอืมใช่อันนี้คือที่สุดก่อน ใช่แต่คือแต่ก็มีอีกอีกหนึ่งคู่จีนึ่งอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์กันคือพี่ออซอตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่ซอจะออกไปเล่นกับพี่อออือเพราะวันแรกเขาไม่ได้ไปด้วยกันใช่แล้วพอแบบเขาไปด้วยกันตอนตอนที่พี่อุ่โพอลรูปเดี๋ยวอุ้ยไปเล่นด้วยกันด้วยหรออะไรแบบนี้เออมันก็มีบ้าน ันนนนน่าเกแออได้ครับตุ้มศาสตร์ปีหน้าครับผมก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับดูมันศาสตร์ปีหน้าจะได้เห็นปอกับติ๊ดๆแน่นาเหมือนกันเลยพูดแล้วนะพูดแล้วนะได้เลยติอาจจะใครใครเดียวอุ้ยหรือเปล่าก็ต้องรอดูอุ้ยมันมีมันมีอย่กันห้ือเหรอมันมีอ่ะไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่มันน่าจะมีแต่มันน่าจะมีใช่ก็ต้องจะต้องรอดูว่าพี่อชจะให้ขายหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเราดูปีหน้าว่าจะเป็นบ้างใช่ครับสรุปว่าคือพอเราโทรเขาโทรมาหาเราแล้วเราก็คืออ่อนเลยใช่ป่ะกองเงงเลยใช่ป่ะก็งงก่อนงงก่อนตอนแรกงงก่อนงงก่อนแล้วแบบโทรมาทำไมเพราะเขาแบบโทรมาแล้วเขาหัวเราก่อนอ่ะก็เลยเราก็เลยงงว่าโทรมาแต่จริงๆเรารู้ใช่ป่ะว่าพี่ป๋อก็่าจะ น้องหาอ๋อโทรกับค้าขายปีใหม่ด้วยแต่คือเขาแต่คือเขาโทรมาในจังหวะที่เราแบบกำลังว่างพอดีเเเอออออ่ึงปาก็ไม่ไม่เจอกันนานแล้วก็เออกี่ชั่วโมงอุยตอนนั้นเราทำอะไรเฮ้ยตอนนั้นเราทุกนั้นไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเพราะว่าเออเป็นหลังแฟนมีด้วยหลังแฟนมีแล้วก็มีวันหยุด ใช่แล้วครับแต่เขาอยู่กับเขาคงยังคิดถึงเลยนะอืมอืมครับก็นี่ไงก็พอเขาโทรมาก็อีสองวันก็เจอกันแล้วอีกวันนึงเองไม่อีกอีกวันอีสองวันอีสองวันก็เจอกันแล้วก็เจอแล้วใช่ครับเดี๋ยวจากนี้เราแฟนจะได้เจอเราในอะไรอีกบ้างคะก่อนที่จะไปร่วมก่อนที Your ่จะไปร่วม ไม่ถึงงานใหญ่ๆหรอครับหรือว่าใช่คิดว่าะพวกเราจะช่วงนี้พี่เห็นจะออกอีเวนต์กันบ่อยมากอ๋อช่วงนี้ก็ช่วงนี้มีมีเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็มีครับมีอีเวนต์มีอีเวนต์เรื่อยๆคนไหนที่พี่มามีคนไหนที่ว่างนะครับก็ไปหาพวกเราได้เลยใช่แล้วเติมกำลังใจแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะครับใช่ครับรอเจอทุกคนอยู่นะครับอีเวนต์ต่างๆใช่แล้วก็อ๋อแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่กวางโจวอ๋อใช่มีมีแฟนไซน์ ซอร์ไพรส์อะไรที่แบบแอบแอบสปอยได้บ้างไหมอไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ไม่มีไม่มีไม่มีแพ่มีไ่มีไ่มอไม่มีไม่ร่มอไม่ีไม่ไ่าีไมีไม่มไม่มีอม่าไม่มไม่มีมีไม่ไม่มีอมมีไม่มีไม่มีไม่มีกม่าไม่ม่่ไม่มีไมไม่ไม่มีอะไรไม่ม่มี ก็คือแบบก็คือออกอีเวนต์เรื่อยครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยใช่ครับไไไไมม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 ่่่่่ีีีีเลยแนนนอครับครับก็นั่นแหละทุกคนก็พี่เหมือนกันเหมือนเหมือนพูดเหมือนเมื่อกี้เลยคือพี่พี่มามีก็เราไปเจอพวกเราได้ที่ตามอีเวนต์หรือว่าถ้าใครไปจีนก็ซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงอยู่เนาะอ๋อ w o r k s h o มีเวิร์ r ช็อปมีเวิร์ r ช็อปแสดงใช่แต่ส่วนเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรเงี้ยเราเรียนกับเราเรียนอยู่แล้วใช่ โอเคโอเคครับผมอ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากฝากผลงานเออ่ฝากแพลตต์ด้วยกับเธอแพลตต์ด้วยกับเธอโอ้ยแต่ว่าฝากกิมมุนฟ้าด้วยใช่ลุ่งจบไปเลยอันคัสอันคัสด้วยนะครับในไอชีอีแล้วก็ฝากเวอร์ชันรีรันใน YouTube ครับผมแล้วก็พาพิเศษด้วยพิเศษด้วยในไอชีอีเหมือนกันครับอ๋อโอเคไม่วิดเราต้องไปซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงซ้อมเฮ้ยบลกชอปเดี๋ยกันบล็อชอปต่อแใช่ 好闻啊